เฮ้ยสวัสดีเพื่อน เฮ้ยนนท์เพื่อน เป็นไงบ้างวะ เป็นไรวะเพื่อน เฮ้ยนนท์หน้าไปโดนอะไรมาวะ
หน้าขาว
นนท์ ได้ข่าวว่ามีคนเอาพอร์ตมาขายเนี่ย มึงได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ทำไมสงสัยกูเหรอ
ไม่แค่ถามเฉย
ฟิล์มนี่ใช่เพื่อนมึงปะ
เฮ้ย ขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึง นนท์ นี่มึงใช่ปะ
มึงยุ่งอะไรกับกูหนาวะฮะ
มึงพูดงี้หมายความว่าไงวะมึงเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ปะ มึงบอกกับกูเองอะว่ามึงไม่ชอบคนติดยาแต่มึงมาติดเองเนี่ยนะมึงคิดบ้าอะไรอยู่วะ แค่มึงมียามันก็แย่พอละ แล้วมึงมาขายยาอีกอะนะสมองมึงรวนไปแล้วเหรอวะ แล้วมึงเชื่อกูไหมล่ะว่าแม่มึงอะแทบไม่รู้เรื่องนี้เลย
มึงจะมาเข้าใจอะไรกูวะ
มึงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ กลับใจตอนนี้มึงยังทันนะเว้ย
มึงจะเข้าใจอะไรกูวะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษเป็นไรเปล่า เฮ้ยมึงเหม่ออะไรวะ อ๋อมึงจะแคร์มันทำไมวะไปดูดพอร์ตมันดีตรงไหนวะพอร์ตมันแย่กว่าบุหรี่ธรรมดาอีกแถมยังเสี่ยงโรคหัวใจโรคหลอดเลือดในสมองและยังมีโรคปอดอักเสบอีก
อ่ะ นนท์ รอบนี้ไม่ได้มาด่า แต่มึงรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ได้มีผลดีเลยทั้งตัวมึงและคนรอบข้างและพอร์ตมันก็ไม่ได้ดีกว่าบุหรี่หรอกกูว่ามึงน่าจะรู้นะที่มึงหอบง่ายเพราะอะไร
กูควรพอแล้วดีวะ
เฮ้ย ของที่สั่งอ่ะเมื่อไหร่ได้วะ
ไม่ขายแล้วกูคิดเลิกแล้วเลิกอยู่กับกูด้วย
เอ้าตกลงกันแล้วไม่ใช่ไงทำไมมึงบิดแบบเนี้ย
ก็ดิกูบอกแล้วไม่ได้ยินเหรอ
เฮ้ยรักมึงมาคุยดิ เฮ้ย
พูดมันเป็นคำพูดเลยนะมึงอะไอสัตว์อยากแดกส้นตีนแทนนูตาหมีไหมไอสัตว์
แม่งเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ว่ากูจะใช้ได้อีก
ไปทำอะไรมาวะ อย่าทำแม่มึงเสียใจก็แล้วกัน
เออ
เฮ้ยไอ้นนท์ ไอ้นนท์ เฮ้ย
แม่ ฟิล์มกูขอโทษที่ผิดหวังมึงเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อนเก็บคำนี้ไปบอกแม่มึงเถอะ
มึงไม่โกรธไม่เกลียดกูเหรอ
เออกูโกรธแต่กูยังเห็นเป็นเพื่อนอยู่ดีวะ อะไรเพื่อน